คุณไม่ต้องเช็ดนะ กระจกผมสะอาดอยู่เลย
แต่ตรงนี้มันยังสกปรกอยู่เลยนะเดี๋ยวฉันเช็ดให้แป๊บหนึ่งนะ
เร็วสิคุณ
เออค่ะค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคคุณ เร็วๆ
เสร็จแล้วค่ะจ่ายตังค์ด้วย
ได้คุณแต่ ผมขอขยับไปตรงนู้นนะ ข้างหลังมันไล่แล้วอะ
ก็แหละแต่อย่าหนีนะจ่ายตังค์ด้วย
ได้คุณ เดี๋ยวไปจ่ายตรงนู้น
เฮ้ยคุณจะหนีเหรอจ่ายก่อนดิโหยขี้งกเอ้ย
เฮ้ยคุณ
คุณ แต่คุณยังไม่จ่ายตังค์ฉันเลยนะ
อะไรของคุณเนี่ย
ก็คุณอะยังไม่จ่ายตังค์ฉันและยังขโมยกระเป๋าฉันไปอีก
นี่กระเป๋าคุณใช่ไหม แล้วคุณจะปารองเท้าใส่รถผมทำไม เนี่ยรถผมไปลอยหมดแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยากได้กระเป๋าคืนเนี่ย คุณจ่ายค่าชดใช้มาดิ
ฉันไม่จ่ายเลยทั้งนั้นแหละเอากระเป๋าฉันคืนมาเอาคืนมา
ผมไม่ให้ ถ้าคุณอยากได้เนี่ย คุณจ่ายค่าชดใช้มาดิ
เออก็ได้แต่ว่าคุณอะต้องเอากระเป๋าฉันคืนมาก่อนสิถ้าไม่งั้นฉันจะจ่ายได้ยังไงก็เงินฉันอยู่ในนั้นหมดเลยอะ
ทำไม ในกระเป๋าคุณเนี่ยมีอะไรเหรอ มีเงินเหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าฉันอะมีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลอยู่ในนั้นไง
เฮ้ยเดี๋ยวนมเปรี้ยวเมียนแล้วอ่ะ
<laughs> ลอตเตอรี่เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยนี่คุณ อีบ้าหาเรื่องก่อฉันเหรอ
นี่คุณ ใครเขาอยากจะกอดคุณ ไม่รู้ตัวจริงๆเหรอว่าเมื่อกี้คุณเกือบจะโดนรถชนแล้วนะ
รถอะฉันก็เห็นแล้วแต่คุณนั่นแหละมายุ่งกับฉันเองฉันไม่ได้ขอให้ช่วยซะหน่อย
จ้า คุณนี่มันโชคดีจริงๆนะ ผมดีใจกับคุณด้วยแล้วกัน
ใช่ใครๆอะก็บอกว่าฉันอะเป็นตัวนำโชควันที่ออกรางวัลอะคุณคอยดูเลย
งั้นผมจะเก็บกระเป๋าใบนี้ไว้ก่อน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณพูดจริงหรือเปล่า ลอตเตอรี่ออกวันไหนอะ
วันมะรืน
โอเค งั้นผมจะคืนกระเป๋าให้คุณเนี่ยวันมะรืน
เฮ้ยไม่ได้ดิคุณ
เราจะมาเจอกันที่ออกรางวัล และถ้าคุณถูกรางวัลขึ้นมาจริงๆเนี่ย คุณต้องแบ่งเงินมาชดใช้ค่าเสียหายที่คุณทำ ตามนี้นะ
ได้แต่ฉันขอบอกคุณไว้ก่อนเลยนะว่าฉันอะถูกรางวัลแน่นอน
แน่นอนเหรอ ได้ ไว้เจอกันนะ แม่สาวโชคดี
เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
ไม่เป็นไรรถฉันแค่มอไซค์อ่ะไม่ต้องเช็ดก็ได้
เออไม่เป็นไรค่ะตรงเนี้ยยังสกปรกอยู่เลยค่ะคุณผู้หญิงแป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่ต้องหรอกฉันรีบอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะไม่เป็นไรเลยจริงๆเดี๋ยวเช็ดให้หมดเลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ยฉันต้องไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปไม่ทัน
อ่ะเรียบร้อยค่ะ20 บาท อ่ะ เฮ้ยวันเนี้ยโชคดีจริงๆเลย
เป็นไงบ้างล่ะ
เอ้าคุณไปทำอะไรที่นี่เนี่ย
นี่คุณลืมเหรอว่าพรุ่งนี้มันออกรางวัลอ่ะอีกอย่างที่แถวนี้เนี่ยมันก็ที่สาธารณะไม่ใช่เหรอหรือว่าผมเข้าใจผิดเหรอ
เฮ้ยแต่วันเนี้ยคุณอย่าคิดนะว่าฉันจะเช็ดกระจกให้คุณอะไปหาคนอื่นเช็ดเถอะ
เฮ้ย คุณอย่าห่วงเลยผมไม่ได้มาเพราะเรื่องนั้นหรอกผมแค่เอาของมาให้คุณอ่ะ
อ๋อกระเป๋าใช่ไหม
อืมเปล่าอะกระเป๋าคุณเนี่ยผมจะคืนพรุ่งนี้
อ้าวแล้วคุณเอาของอะไรมาให้ฉันอะ
อืม ผมเอาข้าวมาให้อ่ะจริงๆผมจะกินกับเพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนผมไม่ว่างอ่ะผมเลยต้องกินคนเดียว เอา
ขอบใจนะ โอ้ยไม่ได้อยากกินเลยนะเนี่ย ไม่ได้อยากกินเลยจริงๆนี่
นี่ คุณไม่คิดจะเรียกผมนั่งเลยเหรอ
คุณก็นั่งสิไม่เห็นมีใครห้ามคุณซะหน่อย นี่คุณใส่อะไรลงไปปะเนี่ย
อืมเปล่าอะแต่ถ้าคุณอยากได้เค็มเนี่ยมันมีซีอิ๊วนะ
อืมทำไมชอบกินเค็มอ่ะ ขอบคุณนะ ไปละ
อืมเดี๋ยวก่อนคุณรีบไปไหนอะ
อีกแล้วนี่คุณจะมานั่งคุมให้ฉันกินให้หมดเลยไง
เปล่าผมก็มานั่งกินเป็นเพื่อนคุณไง
เฮ้ยนี่คุณเป็นคนยังไงเนี่ย
ก็คงไม่แปลกเหมือนกับ คนแถวนี้หรอก
นี่คุณมานั่งจ้องหน้าฉันแบบเนี้ยกินไม่ลงแล้วเนี่ย
นี่ คุณคงไม่ค่อยมีเพื่อนใช่ไหม
ไม่มีงั้นทำไมอ่ะ
ดูก็รู้แล้ว
เออ
อืม แล้วทำไมคุณถึงชอบเรื่องโชคลาภอ่ะ
จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้เชื่อตลอดเวลาหรอก ฉันอะจะเชื่อแค่ในวันที่ฉันจะเชื่อ แต่ดูท่าแล้วคุณก็ดูไม่ค่อยเชื่อเนาะ
เฮ้ยคุณจริงๆผมก็พอเชื่อนะแต่ว่า ทำไมคุณต้องระบุวันด้วยอ่ะ
ก็ยายฉันอะสอนไว้ตั้งแต่เด็กว่าทุกวันที่1 มกราจะมีโชคเข้าข้างฉัน ถ้าฉันอะตั้งจิตอธิษฐานฉันอะจะสมหวังทุกอย่างเลย เมื่อปีก่อนนะฉันอะขอพรให้อากาศไม่ร้อนอบอ้าวแล้วฉันอะ ก็เจอไอ้นี่ที่ถังขยะ แล้วปีที่แล้วนะฉันก็ขอพรให้ฉันเดินทางไปไหนสะดวกสะดวก แล้วฉันอะก็ได้รองเท้าคู่นี้มา
อ๋อผมเริ่มเชื่อแล้วว่าวันนั้นน่ะจะเป็นวันที่คุณโชคดี แต่ก็ยังคิดว่าทำไมต้องเป็น1 มกรา ปีใหม่เหรอ
ก็วันที่1 มกราเป็นวันเกิดของยายฉัน ก่อนที่ท่านจะเสียอะ ท่านสัญญากับฉันไว้ว่า ยายอยากจะช่วยให้ฉันโชคดีแล้วยายก็บอกฉันไว้ว่าให้ฉันน่ะขอพรในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น แล้วฉันน่ะ ก็จะสมหวัง
เอ้ยแล้วทำไมคุณไม่ขอตั้งแต่ปีก่อนๆแล้วอะทำไมต้องรอปีเนี้ย
เฮ้ยก็มันยากกว่าที่คิดนะสิ แล้วฉันก็เริ่มอิ่มตัวกับงานนี้แล้วด้วยอ่ะ
อ๋ออ๋อกินเถอะคุณ
คุณก็กินด้วยดิ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา โอเคหมดแล้ว
นี่เธอทำอะไรอยู่เนี่ย
เออขอโทษค่ะพอดีฉันแค่นั่งทานข้าวพักกลางวันอยู่อะค่ะ
แล้วนี่แกเป็นใครอ่ะ มีสิทธิ์อะไรไหมคนของฉันพักกินข้าว
เออคือไม่ใช่นะคะคือเขาแค่ซื้ออาหารกลางวันมาให้ฉันเฉยๆนะคะ
แล้วใครบอกให้แกไปรับของของมัน แกยังทำงานไม่ครบชั่วโมงเลย
แล้วจะต้องทำงานกี่ชั่วโมงเหรอครับ
เฮ้ย อย่าแสได้ปะ
เฮ้ย
ผมต่างหากที่ต้องพูดคำนั้นอะ
เฮ้ยเก๋าเหรอ
พวกคุณ อย่าทะเลาะกันเลยนะคือฉันไม่อยากมีปัญหาใครอะ คุณอะกลับไปก่อนนะ
เฮ้ยรีบไปดิเขาไล่แล้วไม่ยินเหรอ
ได้ผมไปก็ได้แต่ที่ผมไปเนี่ย ผมไม่ได้กลัวคุณนะ เพราะผู้หญิงคนนี้เขาขอไว้
ขอบคุณนะคะที่เข้าใจฉัน
ผมไปก่อนนะครับ
โหพี่อะไรของพี่เนี่ย
เธอนั่นแหละทำอะไร ถ้าเธอหิวเธอก็บอกพี่สิเดี๋ยวพี่หาเธอกินเอง
ไม่เป็นไรค่ะพี่ขอบคุณนะ
ว่าแต่ผู้ชายคนเมื่อกี้ใคร
โอ้ยมันก็แค่คนรู้จักอะเขาแค่เอาข้าวมาให้เฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรจริงนะ ว่าแต่พรุ่งนี้รางวัลออกไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเป็นวันที่เราจะได้เป็นเศรษฐีไง แต่มันก็ติดอยู่ปัญหาหนึ่งอะพี่
อะไรอย่าบอกนะเธอทำลอตเตอรี่หายเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือผู้ชายคนเมื่อกี้เขายึดลอตเตอรี่หนูไปอะเพราะว่าหนูไปทำรถเขาเป็นรอย
โอ้ยแย่ละ เธอนี่ใจร้อนขึ้นทุกวันนะแล้วดูผลของมันสิเป็นไงเนี่ย
เออพี่คือเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเขาจะเอาลอตเตอรี่มาให้หนูแต่ว่าหนูอะต้องจ่ายค่าเสียหายซ่อมรถให้เขาด้วยอะ
มันเนี่ยนะจะเอาลอตเตอรี่มาคืน พี่กลัวมันจะเอาขึ้นรางวัลเองอะดิ
ไม่คือยังไงเขาก็ต้องกลับมาแน่ๆพี่ยังไงเขาก็กลับมา
นี่แกอย่าบอกนะแกตกหลุมรักมันแล้วอะ
ไม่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 โอ๊ยช่างมันเถอะไว้เราไปสวดมนต์ขอพรกับยายดีกว่าให้พรที่เราขอไว้เป็นจริงอะ
เออจริงด้วย พวกเราจะได้ช่วยพี่ๆน้องๆแถวเนี้ยจะได้ไม่ต้องทำงานลำบากกันอีก
ใช่พี่ตอนเนี้ยหนูก็เบื่องานสุดๆแล้ว แต่ว่าเราอะต้องมีแรงศรัทธากันนะ
ไปงั้นเราไปหาขนมกินกันนะเราค่อยไปสวดมนต์กัน ไป
ไปกัน
อืมกระเป๋าคุณอะ
อ้าว ลอตเตอรี่ฉันหายไปไหนอะ
อืม
เออใช่ใบเนี้ยแหละ
เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ารางวัลออกยังอะ
เฮ้ยไหนไหนไหนขอดูด้วยดิ
นี่ไงคุณออกแล้ว
เฮ้ยพี่มาเร็วๆรางวัลที่หนึ่งจะออกแล้ว
ไหนไหนไหน
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
4
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
0
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วว่ายายจะให้โชค
6 6คุณ
นี่ไงนี่ไปรางวัลที่หนึ่งแน่ๆเลย
0
มันไม่ถูกอ่ะทำไมอ่ะ
1
สงสัยยายไม่ได้ให้โชคเราแน่เลยอ่ะ
9
เราไม่ถูกแล้วอ่ะ
เอ้าทำไมไม่ถูกอ่ะ ไหนมาดูดิ
คุณผมเสียใจด้วยนะ ผมคิดว่าโชคที่ยายให้คุณน่ะไม่น่าได้ผลแล้วแหละ
ยายบอกว่ามันจะไม่มีผลกับสิ่งที่เราอยากได้ แต่จะมีผลกับสิ่งที่จำเป็นมากกว่า ฉันว่าฉันก็ยังมีโชคอยู่นะ
แต่ว่า คุณไม่ถูกรางวัลเลยนะ
ใครว่าฉันไม่ถูกรางวัล ฉันก็ถูกรางวัลเรื่องความรักไง
เดี๋ยวนะ เลขมันคุ้นๆตาว่ะ
คุณตาไงอะพี่
นี่ไงซื้อมาเมื่อเช้า รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง